สาธุสวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งหลายพ่อแม่พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนครับมื้อนี้ก็เป็น วันพระใหญ่ บุญข้าวสากวันดับครับผม ข้าวสากใหญ่ ผมก็ได้มาวัดครับผมมาทำบุญณที่วัดบ้านหนองเหล็กใหญ่ ตำบลโดดอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษ ท่านพระครูวปี ธรรมมงคลหรือเอิ่นเล่นๆว่าท่านพระอาจารย์ประหลัดสมพร อธิปัญโยเป็นเจ้าวาดวัดอยู่นี่ครับผมบ้านหนองเหล็กใหญ่ เมื่อนี้ เมื่อนี้พ่อแม่พี่น้องกำลังออกมาวัดครับ มาทำบุญกันหลายครับที่หมู่บ้าน ในชุมชนของวัดบ้านหนองเหล็กใหญ่ มาร่วมกันอยู่นี่ครับ ที่บ้าน มีบ้านโคกบ้านหนองเล็กน้อยบ้านโน้นหนองหวาบ้านหนองเล็กใหญ่ครับผม เดี๋ยวมาร่วมกันทำบุญอยู่นี่ครับผมวัดเดียว ก็มีพ่อแม่พี่น้อง หลายร้อยคนอยู่ครับ มาทำบุญเมื่อเนี่ย กำลังมาครับกำลังมา ครับ ศาลาหลังใหญ่เพิ่นครับ ครับพ่อแม่พี่น้องขันแวะผ่านก็อยากมาทำบุญ หรือมาไหว้พระประธานองค์ใหญ่ ประจำอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ ก็เชิญมาวัดบ้านหนองเล็กใหญ่ด้วยครับตำบลโดดอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษ มาหาหลวงพ่อชุ่มเย็นมาขอพร บันดลบันดาลได้ครับผม ได้ดังปรารถนาครับ เป็น พระองค์ใหญ่ที่โด่งดังที่สุดครับในอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณครับผม แบบพี่น้องมาท่องเที่ยว ที่ไปไปวัดไตรนิมิตกะ มาแวะบ้านวัดบ้านหนองเหล็กใหญ่มาไหว้พระประธานองค์ใหญ่ วัดบ้านหนองเหล็กใหญ่ตำบลโดดอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษกับบ่ไกลกันกับวัดไตร นิมิตดอกครับวัด ไตรนิมิตที่มีพญานาคมานี่ก็บ่ไหว้พระองค์ใหญ่ครับผม เชิญผู้จักใจบุญทั้งหลายครับ เชิญมาครับ ศาลาหลังใหญ่ครับผมเนี่ย ครับผมกสิภาเบิง สถานที่วัดครับผมนี่โบสถ์ครับผม
สิขึ้นบ้านจังไหน สิหันไปอ๋อ ยามรวยบ่ค่อยถามข่าวถามข้าวผู้ใด
สถานที่กว้างขวางครับบ่ดี
ตายได้เดี๋ยวนี้
มันจำเป็นละมาไล่เอ้ยมันอยู่อยู่ผมหมดตายซะแท้ๆละก็ว่าบ่เป็นละเก็บดอกไม้ไปสมบัติสมมาหลุมพ่อหลุมแม่เฮา
หอสันหลังเก่าครับ
อันนี้ละพ่อแม่เอ๋ย เป็นจังสีละหมู่เจ้าพ่อแม่ประชาชน
นี่ครับศาลาหลังใหม่หอสันหลังใหม่ครับเพิ่นกำลังสร้าง กสิหลายบาทอยู่ หลายล้านอยู่เด้อครับเนี่ย เพิ่นสิแท่นตัวนี้ครับแท่นหลังเก่าหลังเก่าทรุดโทรมแล้วครับ ท่านผู้ใจบุญอยากสร้างศาลาหอสันหลังใหม่นี่ครับขอเชิญนะครับเด้อบริจาคได้ ทางท่านพระครูได้ครับผม เจ้าวาดวัดเพิ่น พ่อแม่พี่น้องก็มาหลายแล้วครับ ผมก็ขอยุติไว้แค่นี้ก็ละครับ เป็นไหม คลิปไหมเบิ่งต่อกันครับผม ขอให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ผมนำแน่เด้อครับเด้อ ช่องบุญเรือง ไชโย จาก เอฟ ซี ทั้งหลาย ก็ขอกราบคำว่าสวัสดีครับผม